สวัสดีค่ะ พบกับ Business Tomorrow Live โดย Trader KP ในช่วงเวลาประมาณใกล้บ่ายโมงนะคะ ของวันที่ 4 มีนาคมนะคะ วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นในวงการเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโลกเยอะเลยนะคะ ณ นาทีนี้โลกก็ได้เห็นการเริ่มต้นของสงครามการค้าแบบเต็มรูปแบบนะคะ เป็นวันที่อเมริกานั้นมีกำหนดขึ้นภาษีทั้งเม็กซิโก แคนาดา และจีนนะคะ ไม่มีการเลื่อนนะคะ ขึ้นภาษีรอบนี้ 25% สำหรับเม็กซิโกและแคนาดา กับจีนเพิ่มขึ้นอีก 10% จากที่เคยเก็บมาแล้ว 10% นะคะ แล้วก็จีนเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ ก็มี breaking news บอกว่าตอบโต้แบบฉับพลันทันที ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอเมริกาในบางรายการสินค้าอีก 15% นะคะ ก็ดูเหมือนว่าโลกนั้นกำลังดุเดือด แล้วก็กำลังเดินไปในทางที่จะมีการตอบโต้ทางการค้าอย่างเข้มข้นนะคะ และคงต้องมอนิเตอร์ว่าจะมาเอฟเฟกกับภาพของ asset ในระดับโลกอย่างไรนะคะ แต่ว่า asset ที่เราจะโฟกัสกันในไลฟ์นี้นะคะ ก็คือ cryptocurrency นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bitcoin ค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ราคาผันผวนมากนะคะ เป็น roller coaster เลย มีจังหวะที่ฟื้นตัวขึ้นแรงมากๆนะคะ ประมาณ 14,000 กว่าเหรียญในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา แต่เมื่อคืนนี้ก็ลงมาประมาณ 9% นะคะ แล้วก็นาทีล่าสุดเริ่มที่จะนิ่งๆแล้วนะคะ ทั้ง Bitcoin แล้วก็ราคาเหรียญอื่นหลังจากที่ผันผวนมาหนักมากในรอบ 2-3 วันนะคะ มีประเด็นหลายเรื่องที่โลกคริปโตกำลังให้น้ำหนักแล้วก็ให้ความสนใจนะคะ ทั้งเรื่องที่คุณทรัมป์บอกว่าจะเพิ่มเอาเหรียญอื่นๆ นอกเหนือจาก Bitcoin เข้ามาอยู่ในทุนสำรองทางยุทธศาสตร์นะคะ รวมไปถึง Ethereum XRP Cardano แล้วก็ Solana ด้วยนะคะ รวมไปถึงวันศุกร์นี้จะมีการจัด Crypto Summit ที่ White House ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะมีการจัด Crypto Summit การประชุมเรื่องของวงการ Cryptocurrency ในทำเนียบขาวนะคะ ในประเทศเศรษฐกิจที่เป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของทุนนิยมโลกนะคะ เรื่องนี้จะมีผลกับตลาดยังไงบ้าง แล้วก็ที่ตลาดสวิงในจังหวะนี้นะคะ expert เขามองยังไงนะคะ วันนี้กีตาร์เชิญ expert มาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุยกับคุณนนท์ธนนท์ปรีดามาโนชผู้จัดการเงินทุนบริษัท เมอร์เคิล แคปิตอล จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณนนท์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณกีตาร์แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ
ตอนนี้ราคาของคริปโตนะคะ เคลื่อนไหวเป็น roller coaster เลยนะคะ ตั้งใจชวนคุณมาคุยเรื่องราคาขึ้นนะคะ ปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ราคาก็ลงมาหนักมากนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะนิ่งๆแล้วนะคะ หลังจากที่ราคาเบี่ยงขึ้นเบี่ยงลงมาแรงนะคะ คุณนนท์อธิบายปรากฏการณ์นี้ที่มันเกิดในช่วงประมาณ 2-3 วันนี้ยังไงบ้างคะ ขึ้นแรงลงเร็วนะคะ ตอนนี้เริ่มสงบนิ่งแล้วค่ะ
ครับผมก็ปัจจัยที่กระทบต่อตลาดคริปโตช่วงนี้ผมต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับคือ เรื่องของ Reserve ของทรัมป์เนี่ยเป็นเหมือนตัวกระตุ้นหัวใจในระยะสั้นเนาะให้ Bitcoin เนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับแต่คือภาพใหญ่เนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับรวมถึง Bitcoin ด้วยเนี่ยโดนผลกระทบจากภาพของ Macro นะครับถ้าให้เล่าตัวภาพของตัว Macro นะครับคือเริ่มมาจากถ้าใครตามตลาดนะช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจส่วนใหญ่นะครับไล่มาตั้งแต่ Service PMI Manufacturing PMI นะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค Non Farm Payroll หรือแทบจะทุกตัวนะครับ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาพที่เรียกว่าส่งสัญญาณอ่อนตัวนะครับกลับกันนะครับตัวนโยบายของคุณทรัมป์เองเนี่ยก็คือ tariff ใช่ไหมครับกลับยิ่งทำลายเศรษฐกิจหนักขึ้นไปอีกนะครับคือตอนแรกเนี่ยคนมองว่าเรื่องของ tariff เนี่ยคุณทรัมป์ก็อาจจะ raise ภาษีขึ้นเพื่อที่จะกลับมาเจรจากันใช่ไหมครับบีบให้ประเทศคู่ค้าเนี่ยมาเจรจาแล้วคงไม่ได้ขึ้นจริงหรอกนะครับแต่วันนี้เราเห็นแล้วนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งประกาศขึ้นกับเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็จีนไปนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของเงินเฟ้อให้ขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้เราเลยอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจเนี่ย ชะลอตัวลง slow down ถูกไหมครับแต่เงินเฟ้อเนี่ยกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเรากำลังเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation นะครับที่เศรษฐกิจถดถอยแล้วเงินเฟ้อสูงด้วยนะครับภาพแบบนี้เฟดเนี่ยทำงานลำบากเลยนะครับถ้าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเงินเฟ้อก็จะกลับไปสูงขึ้นอีกทำลายเศรษฐกิจอีกนะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมัน slow down อย่างเดียวนะครับ bad news เนี่ยอาจจะเป็น good news ก็ได้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจ slow down เฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้นะครับแต่พอสถานการณ์ปัจจุบันที่เศรษฐกิจ slow down แล้วมีปัจจัยเงินเฟ้อจาก tariff เข้ามากดอีกเนี่ยมันเลยเป็นภาพที่ bad news is bad news ตอนนี้นะครับยิ่งภาพตัวเลขออกมาร้ายๆเนี่ยทุกคนตีความไปว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วทุกคนเลย risk off หมดนะครับขายสินทรัพย์เสี่ยง หุ้นสหรัฐหรือพวก NASDAQ ต่างๆเนี่ยโดนเทขายนะครับกลับเข้าพันธบัตรกันหมดอันนี้ก็จะเป็นหางเลขที่ฝั่งของคริปโตเนี่ยก็โดนไปเต็มๆด้วยนะครับ
ค่ะ อูมีหลาย keyword ที่น่าชวนคุณนนท์คุยต่อนะคะ น่าสนใจมากๆ ทั้งปรากฏการณ์ที่เกิดภาวะที่ตอนนี้ก็จะถือว่าเข้าโหมด stagflation นะคะ แล้วก็ bad is bad news แล้วนะคะ bad news ไม่ใช่ good news ที่จะทำให้เกิดความคาดหวังต่อเรื่องของดอกเบี้ยอีกต่อไปแล้วนะคะ ทีนี้ในภาวะ stagflation เนี่ย ปกติแล้วถ้ามองมาถึงฝั่งของตลาด cryptocurrency นะคะ performance จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะคือถ้าเราเห็นว่า stagflation แล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่ สถานการณ์เรื่องของเงินเฟ้อจะสูงนะคะ มันจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ กับโหมดเรื่องของระดับดอกเบี้ยคริปโต sensitive กับดอกเบี้ยหรือเปล่า เหมือนกับทองคำไหมคะคุณนนท์คะ
จริงๆคืออาจจะมีบางกลุ่มคนนะครับที่เริ่มบอกว่าตัวคริปโตเนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกับตัวทองคำเป็น digital gold มากขึ้นนะครับคือเป็นสินทรัพย์หลบภัยอะไรมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าภาพส่วนใหญ่ตอนนี้ที่คนเข้ามาลงทุนในคริปโตหรือบิตคอยน์นะครับยังเป็นการลงทุนเพื่อเรียกว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงตัวหนึ่งแล้วกันเป็นการเก็งกำไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวคริปโตเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยยังมี correlation สูงกับฝั่งของ liquidity ในตลาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อสูงนะครับเฟดจะลดดอกเบี้ยได้ยากขึ้นเนี่ยอันนี้โดนเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นคริปโตเนี่ยมันยังอยู่ในฝั่งของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ก็จะโดนไปพร้อมๆกับฝั่งของตลาดหุ้นนะครับแต่ผมอาจจะเสริมเรื่องปัจจัย macro ที่เกริ่นไว้ตอนต้นนิดนึงนะครับคือถ้าเราไปดูสงครามการค้าเนี่ยครับว่าตอนนี้ bad news is bad news ถูกไหมครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราจะดูว่าสงครามการค้ามันส่งผลกระทบหนักแค่ไหนเนี่ยอาจจะย้อนไปดูรอบที่แล้วก็ได้นะครับในรอบทรัมป์ 1.0 เนี่ยเอาจริงๆตัวสงครามการค้านะครับแน่นอน พอมันเกิดมาช่วงต้นเนี่ยเงินเฟ้อสูงสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างปรับตัวลงนะครับคนกังวลแบบนี้เลยว่าเฟดเนี่ยที่จะลดดอกเบี้ยยากขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับในปี 1819 ตอนทรัมป์ 1.0 เนี่ยเฟดก็ลดดอกเบี้ยอยู่ดีนะครับเพราะว่าเฟดเขาเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่เงินเฟ้อนะเขาดู3อย่างนะครับเขาดูเงินเฟ้อนะครับดูเศรษฐกิจแล้วก็ดูการจ้างงานนะครับเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นจริงจากเรื่องของ tariff ที่เราเจออยู่ณตอนนี้นี่แหละนะครับแต่ถ้ามันขึ้นจนกระทั่งทำลายเศรษฐกิจกับทำลายการจ้างงานเนี่ยในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นรอบระยะกลางเลยนะครับหลักเดือนหรือหลักไตรมาสเนี่ยถ้าไอ้2อย่างข้างหลังมันแย่จริงเนี่ยสุดท้ายเฟดก็เลือกที่จะลดดอกเบี้ยอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมกำลังจะสื่อเนี่ยภาพระยะสั้นเนี่ยตอนนี้ฝุ่นตลบนะครับ bad news is bad news นะครับแต่พอมันลงไปถึงจุดหนึ่งที่เศรษฐกิจมันแย่นะครับแล้วการจ้างงานมันแย่จริงๆจาก tariff เนี่ยมันจะเริ่มกลับข้างเป็น bad news เนี่ยอาจจะเป็น is good news ก็ได้เพราะว่าคนก็จะเริ่มมองว่าเฟดเนี่ยก็ต้องกลับมาลดดอกเบี้ยแล้วแต่มันจะเป็นภาพระยะถัดไปอาจจะเป็น 1-2 ไตรมาสข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคือการจะกลับขึ้นมา ลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะ มันก็จะมีสิ่งที่เป็นตัวแรงต้านอยู่ก็คือเงินเฟ้อที่เราพูดถึงกันนี่แหละนะคะ แล้วก็สงครามการค้า มันก็ดูเหมือนกับจะมีการตอบโต้กันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่อเมริกาไปตั้งกำแพงภาษีกับประเทศที่เป็นคู่ค้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราเห็นละนะคะ จีนก็มีการขึ้นภาษีกลับมา 15% แคนาดาก็เพิ่งบอกว่าเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ คือถ้ามันมีการตอบโต้เนี่ย สุดท้ายเงินเฟ้อมันอาจจะไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคของสหรัฐอยู่ดีนะคะ ที่ต้องบริโภคราคาสินค้าแล้วก็บริการเพิ่มสูงขึ้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังบอกเลยนะคะ ไม่มี Tooth Fairy ที่ไหนมาจ่ายภาษีให้เรานะคะ สุดท้ายเนี่ยประชาชนเป็นคนที่รับ ผลลัพธ์นะคะ เรื่องของจ่ายภาษีนะคะ เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันจะดักไม่ให้เฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่าคะ ทีนี้ bad news เนี่ยมันจะเป็น good news ลำบาก
ครับจริงจริงๆคือเป็นอยู่ที่เรามอง time frame ไหนครับอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าเรามอง time frame สั้นๆเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เราคุยกันตอนนี้เลย bad news is bad news นะครับยิ่งเงินเฟ้อเยอะเนี่ยตอนนี้ทุกคนมองเหมือนกันหมดคือ risk off นะครับเงินไหลเข้าพันธบัตรรัฐบาลหมดนะครับกับคนก็รู้ว่าตอนนี้1ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยลำบากถ้า tariff ขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อมาจริงนะครับแต่ถ้าเราถอดบทเรียนอย่างที่ผมบอกนะครับในทรัมป์ 1.0 เนี่ยเอาจริงๆถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะเริ่มทำลายเศรษฐกิจเริ่มทำลายการจ้างงานนะครับซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเฟดที่ต้อง balance ตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นภาพในระยะกลางถัดไปเลยนะครับที่เฟดถึงจะเริ่มพิจารณาลดดอกเบี้ยได้นะครับแต่ช้ากว่าที่ทุกคนเคยคิดไว้แน่นอนครับจากสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ ดังนั้นคือระยะกลางโอเค เราอาจจะมี catalyst นะคะ เรื่องของดอกเบี้ยเข้ามา แต่ว่าระยะสั้นๆนะคะ สิ่งที่เป็นความกังวลใจแน่นอนว่าคือเรื่อง trade war นะคะหนึ่งเรื่อง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ตลาดนั้นเคยมองว่าจะเป็นเชิงบวก ก็คือนโยบายต่างๆของ นะคะ การสนับสนุนคริปโตให้เป็น เมืองหลวงของคริปโตนะคะ บอกให้อเมริกาเป็นเมืองหลวงคริปโตนี่จะจัด summit ที่ทำเนียบขาว แล้วก็ยังมีการเพิ่มตัวเหรียญ 2-3 โปรเจกต์นะคะ เข้ามาในฐานะทุนสำรองทางยุทธศาสตร์ด้วยนะคะ มุมของคุณนนท์มองยังไงคะ นโยบายของคุณทรัมป์สั้นๆนี้ ทั้งการเพิ่มเหรียญอื่นๆเข้ามาอยู่ในทุนสำรอง แล้วก็การเตรียมตัวจัด Crypto Summit ที่ White House ค่ะ
ครับก็ถ้าเรื่องตัวข่าว Reserve ของฝั่งสหรัฐนะครับผมจะแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาวแล้วกันนะครับคือถ้าภาพระยะสั้นนะผมมองว่ามีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะกลับมาเก็งกำไรในกลุ่มเหรียญที่ได้ประโยชน์นะครับแต่ภาพระยะยาวเนี่ยจริงๆผมค่อนข้าง concern กับการที่เขา add ตัว altcoin เข้ามาอยู่ใน list ตัวที่เป็น reserve นะครับไปทีละตัวนะครับคือเรามองภาพระยะสั้นก่อนนะครับที่มองว่าภาพระยะสั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวเรียกว่าตัวปั๊มหัวใจแล้วกันก่อนที่ Bitcoin จะ drop ต่ำกว่า 80,000 เนี่ยมันมีตัว reserve เนี่ยเข้ามาปั๊มหัวใจนะครับทำให้ไปยืนเหนือ 90,000 ดอลลาร์เนี่ยสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มย่อมาแล้วนะครับคือที่ผมมองว่า sentiment ตรงนี้มันดีครับถ้าให้เห็นภาพก่อน sentiment ของคริปโตเนี่ยจริงๆคือแห้งมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับคือทุกคนเนี่ยเล่นเก็งกำไรเกี่ยวกับธีมของ reserve เนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับตั้งแต่งาน Bitcoin Conference เลยที่คุณทรัมป์ไปพูดแล้วมีการพูดถึง Bitcoin Reserve ครั้งแรกนะครับทุกคนมาพร้อม hope นะครับยิ่งตอนคุณทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหอันนี้ hope จัดเลยนะครับ Bitcoin แบบทะลุ 100,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับตอนนั้นในตลาดแบบมีแต่การเก็งกำไรมีแต่ความคาดหวังนะครับแต่สุดท้ายตอนคุณทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งจริงๆเนี่ยวันที่ 20 มกราเนี่ยทุกอย่าง sell on fact นะครับเพื่อรอว่าไอ้ที่เคยเล่นเก็งกำไรกันมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ย Reserve จะ execute จริงหรือหน้าตาจริงๆเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับทุกคนก็เข้าสู่โหมด wait and see นะครับแล้วแน่นอนว่าไอ้เรื่องข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถออกมาได้แบบโดยเร็วอยู่แล้วนะครับมันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณทรัมป์ก็ไปทำเหรียญมีมอะไรต่างๆถูกไหมครับก็ยิ่งเพิ่มความผันผวนให้กับตลาดและที่สำคัญคือดูด liquidity จากตลาดเนี่ยออกไปอีกนะครับมันเลยเป็นภาพที่ ตัวคริปโตเองครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจริงๆแห้งมาแล้วนะเราเห็น NASDAQ ทำ all time high ใช่ไหมครับทองคำทำ all time high แต่ Bitcoin นี่ sideway ตั้งแต่ต้นปีนะครับ Altcoin นะครับใครไปดูดัชนี Total 3นะครับก็คือตลาดคริปโตลบ Bitcoin ลบ Ethereum ออกเนี่ยลบมา 30% ลองตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยตัวตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยคริปโตแทบไม่ได้มี catalyst อะไรเลยนะครับจนกระทั่งคุณทรัมป์เนี่ยประกาศเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับ Reserve ว่าอาจจะเพิ่มเหรียญ Solana Ethereum XRP ADA เข้ามาเนี่ยตรงนี้ภาพระยะสั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันเกิดการเก็งกำไรกันได้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คุณเดวิดแซกใช่ไหมครับเป็นหัวหอกหลักของตัว DA Working Group นะครับหรือคนที่จะเข้ามาปฏิรูปกฎหมายต่างๆที่คุณทรัมป์เนี่ยเซ็น Executive Order เนี่ยแต่งตั้งมาเนี่ยก็มีการพูดอีกว่างาน Crypto Summit ที่ White House ศุกร์นี้เนี่ยจะมีการประกาศอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับคนก็เก็งกันว่าไอ้งานนี้มันอาจจะมี list เหรียญที่จะได้อยู่ใน Reserve เพิ่มไหมนะครับหรือจะมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่เขาเตรียมจะมาเซอร์ไพรส์ตลาดเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ Catalyst ส่วนตัวของคริปโตเองเนี่ยผมว่าพอมีให้เล่นเก็งกำไรอยู่นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันคือภาพ macro ที่เท่าที่เราคุยกันเนี่ยมันกดมากๆอย่างน้อยๆในภาพแบบหลักเดือนและหลักไตรมาสนะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเก็งกำไรสั้นๆแล้วโดนตบลงมากกว่าในภาพของระยะสั้นนะครับส่วนภาพระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยค่อนข้าง concern นะครับจากการที่ Reserve เนี่ยเขา add เหรียญตัวของ Altcoin เข้ามานะครับคือถ้าเรามาดูอาจจะไม่ต้อง strategic reserve ก็ได้นะครับแค่ reserve ของสหรัฐตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งมี US ดอลลาร์ถูกไหมครับมีพันธบัตรรัฐบาลนะครับซึ่งมันเป็นสินทรัพย์ที่คนทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือตัวของทองคำใช่ไหมครับซึ่งอันแน่นอนมันเป็น store of value นะครับในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าตัวที่มันเรียกว่ามีคุณสมบัติที่จะได้อยู่ใน reserve เนี่ยมันมีแค่ Bitcoin ตัวเดียวนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามี supply จำกัดนะครับมีความหายากผลิตเพิ่มได้ยากนะมีความ decentralized แล้วก็ไม่มีใครจะไปควบคุมหรือเปลี่ยนนโยบายมันได้ง่ายๆแล้วนะครับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหรียญเดียวนะตอนนี้ที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะอยู่ใน reserve นะครับไม่ใช่เหรียญอื่นไม่ดีนะครับแต่เหรียญอื่นเนี่ยผมมองมันเป็นโปรเจกต์สตาร์ทอัพมากกว่านะครับโปรเจกต์สตาร์ทอัพที่มีหัว ในการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัว supply เขาเนี่ยไม่ได้มีจำกัดนะครับแล้วก็อัตราการเฟ้อของเหรียญเนี่ยบางเหรียญเนี่ย high single digit นะครับคือเฟ้อเยอะกว่า US ดอลลาร์อีกในตัว altcoin ที่เขา add เข้ามาใน reserve นะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าค่อนข้าง concern แล้วกันกับทาง Bitcoiner เองหรือทาง community ของคริปโตเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ชอบนะที่จะเอาตัว altcoin เนี่ยเข้ามารวมอยู่ในตัว reserve เพราะภาพ long term เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของฝั่งคริปโตเนี่ยอาจจะดูไม่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าความผันผวนเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากถ้าจะเอาส่วนนี้เข้าไปอยู่ใน reserve ของฝั่งของสหรัฐด้วยครับ
ทีนี้คือถ้ามองไปในประเด็นที่ เรื่องของคุณสมบัตินะคะตรงนี้ก็มันก็น่าสนใจนะคะอย่างที่คุณนนท์บอกนะคะว่าบางเหรียญหรือว่าจริงๆเหรียญ
อืม
altcoin ส่วนใหญ่เนี่ยก็ดูไม่ได้มีคุณสมบัติพื้นฐานที่จะเข้ามาเป็นทุนสำรองได้นะคะแต่ว่าบาง argument ก็บอกว่าอันนี้เป็นทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะคะไม่ใช่ทุนสำรองที่เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศจริงๆนะคะอาจจะมีประเด็นที่เป็นลักษณะของการเปิดรูปแบบใหม่ๆนะคะเป็นสินทรัพย์เพื่อที่จะลงทุนได้นะคะหรือว่าถ้าไปมองเรื่องของบล็อกเชนหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมันก็อาจจะดูมีเหตุผลนะคะในการที่จะนำเข้ามาในทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะคะจริงๆแล้วคือต้องถามคนใน industry มากกว่าว่า มันฟังขึ้นไหมนะคะอันที่จริงตกลงแล้วมันเหมาะหรือเปล่าการนำ altcoin ในโปรเจกต์เหล่านี้นะคะเข้ามาเป็นทุนสำรองในเชิงยุทธศาสตร์
ครับผมว่าถ้าจะให้เราสามารถตัดสินได้ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยจริงๆเราต้องเห็นรายละเอียดเยอะกว่านี้ครับคือตอนนี้เราจะเห็นแค่ชื่อเหรียญ5เหรียญถูกไหมครับซึ่งอาจจะมี altcoin มาเยอะแต่เอาจริงๆเนี่ยพอออกมาเนี่ยถ้า best case เนี่ยไอ้เหรียญอื่นๆที่เป็น altcoin สัดส่วนมันอาจจะน้อยมากๆก็ได้นะครับส่วนใหญ่อาจจะเป็นตัว Bitcoin อยู่นะถ้าเป็นแบบนั้นนะผมว่าฝั่ง community หรือคนที่แบบจะ back ฝั่งคุณทรัมป์เนี่ยก็อาจจะไปต่อได้นะเพราะผมเชื่อว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาจริงๆก็ทำเพื่อคะแนนเสียงนี่แหละนะครับที่เอาตัว altcoin มาด้วยเพราะรู้ว่าชุมชนคริปโตเนี่ยจะชอบนะครับแต่ถ้าอาจที่สิ่งที่มันออกมาเนี่ยชุมชนคริปโตเขาไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยผมว่าเขายังมี room ในการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะด้านกฎหมายตรงนี้เอาจริงๆถ้าเราไปลงในรายละเอียดนะครับมันจะอยู่ในฝั่งของ DA Working Group นะครับที่ณวันแรกเนี่ยที่คุณทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ยเขาเซ็น Executive Order ใช่ไหมครับตั้ง Digital Asset Working Group นำโดยคุณเดวิดแซกนี่แหละขึ้นมาเป็นหัวนะครับแล้วก็เขาจะมีการแก้กฎหมายอะไรต่างๆที่เอื้อกับตัวคริปโตฝั่งนี้จะมีการกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับตัวคอนเซปต์ของ Reserve นะพวก Stable Coin แล้วก็กฎหมาย Community Security ต่างๆนะครับไอ้กฎหมายก้อนนี้มันอยู่กับคุณเดวิดแซกนะครับซึ่งตามไทม์ไลน์นะครับเขามีกำหนดชัดเจนนะครับคือเขาเซ็น Executive Order เนี่ยประมาณ ปลายเดือนมกราใช่ไหมครับภายใน30วันหลังเซ็นเนี่ยคือเป็นภาพของการออก guidance มาเบื้องต้นนะครับว่าอาจที่ working group ทำงานกันเนี่ยกฎหมายเบื้องต้นที่เรามอง reserve ที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนั่นมันคือ30วันแรกมันก็คือภายในเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยแหละมันก็คือกฎหมายที่เราเห็นตอนนี้ที่คุณทรัมป์เขาเริ่มแง้มๆมาให้เราดูใช่ไหมครับแต่โดยไส้ในจริงๆเขามีเวลาอีก30วันนะครับก็คือประมาณเดือนนี้แหละเดือนทั้งเดือนมีนาเนี่ยมันจะเป็นภาพของการอาจส่งร่างกฎหมายเนี้ยไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถ modify สามารถ review กันได้ว่าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนนะเพราะฉะนั้น room ในการปรับเปลี่ยนเนี่ยยังมีอยู่นะครับและ deadline จริงๆในการส่งมอบกฎหมายเนี้ยจริงๆถ้าไปดูในไทม์ไลน์นะครับจะอยู่ช่วงกรกฎาคม นะครับปลายกรกฎาเลยที่จะเป็น deadline ว่า executive order ก้อนนี้มันต้องส่งมาให้คุณทรัมป์เซ็นแล้วว่ากฎหมายโดย final version เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะเพราะฉะนั้นผมยังมีความเชื่อลึกๆนะสมมติถ้ามันออกมาแบบนี้แล้ว community ต่อต้านมันไม่ได้ดีต่อคะแนนเสียงคุณทรัมป์เนี่ยผมว่าเขายังมี room ในการกลับลำในช่วง 2-3 เดือนตอนนี้อยู่นะครับ
แต่คือถ้ามองกันในแง่ของเชิงราคานะคะกับเหรียญเหล่านี้ก่อนนะคะคือเฉพาะตัวเหรียญที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ add เข้ามาใน list ของการเป็น strategic reserve นะคะจริงๆแล้วเนี่ย มันดีกับราคานะคะหรือว่ามันดีกับการพัฒนาโปรเจกต์เหล่านี้ที่คุณทรัมป์เขาพูดชื่อขึ้นมาไหมคะคุณนนท์
ผมคิดว่าถ้าได้มาอยู่ใน Reserve จริงๆนะครับคือถ้า ที่ผมมองว่าไอ้ concern เนี่ยมันคือเป็นภาพของฝั่งสหรัฐเองเนาะเป็นภาพลักษณ์ของการทำ Reserve เอา Altcoin เข้ามานะครับแต่ถ้าเรามองในมุม Altcoin ต่างๆอันนี้คือ ใครเป็น Altcoin Maxi เนี่ยผมว่าดีกว่าการที่อาจ Reserve เนี่ยมี Bitcoin อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะมันมี room ในการที่เม็ดเงินของฝั่งสหรัฐเนี่ยจะเข้ามาในฝั่ง Altcoin ใหญ่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแน่นอนเป็นบวกต่อราคาเหรียญพวกนั้นแน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยคนก็เก็งกันต่อนะครับว่าที่คุณเดวิดแซปบอกวันศุกร์นี้เนี่ยงานตัวของ Crypto Summit ที่จัดที่ White House เนี่ยเขาบอกจะมีการประกาศเพิ่มเติมถูกไหมครับคนก็ไปเก็งว่าเอ้ยอาจจะมี list เหรียญที่อาจจะได้อยู่ในตัวของ Reserve เพิ่มนะครับซึ่งมันก็มี criteria ในการเก็งอยู่นะครับ1นะครับคือแน่นอนมันต้องเป็นเหรียญที่ made in US นะคืออยู่ในสหรัฐเพราะเขาคุมง่ายนะครับเขาสามารถคุมกฎเกณฑ์หรือแบบถ้ามีปัญหาเนี่ยเรียก CEO เรียก founder มาคุยได้นะครับก็อาจจะต้องไปไล่ดูนะครับว่า list เหรียญที่อยู่ใน สหรัฐมีอะไรบ้างนะครับ2นะครับเราจะเห็นว่าเหรียญที่อยู่ใน list 5เหรียญที่เขาประกาศมา5เหรียญแรกเนี่ยมันอยู่ใน list ของเหรียญที่อยู่ใน pipeline การทำพวก ETF ETP ต่างๆผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเพราะเหรียญพวกนี้มันสะท้อนแล้วว่ากลุ่มนักลงทุนสถาบันเนี่ยให้การยอมรับนะครับมีการทำ due diligence ดูพื้นฐานมาประมาณหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องไปไล่ดูนะครับ pipeline ว่าพวก ETF ETP เนี่ยมันมีเหรียญอะไรอื่นๆที่จะออกมาไหมอันนี้ก็มีโอกาสนะครับกับ3นะครับคนก็บอกว่าอาจจะต้องไปลองดูตัวของแพลตฟอร์ม DeFi ของทรัมป์เนี่ยเขามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทีมเขาพัฒนานะครับชื่อว่า World Liberty Finance นะครับซึ่งไอ้แพลตฟอร์มเนี้ย DeFi ตัวเนี้ยมันมีการซื้อเหรียญพวก DeFi RWA บางกลุ่มนะครับเก็บไว้มันเป็นการสะท้อนว่าทีมของทรัมป์เนี่ยสนใจชุดเหรียญพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องไปลอง list ดูนะครับว่ากลุ่มเหรียญพวกนี้อาจจะมี potential ในการเข้ามาอยู่ใน DeFi ของทรัมป์เนี่ยเขามีแพลตฟอร์ม Reserve ของทรัมป์ละกันในรอบนี้ครับ
ดังนั้นคือเราคงต้องติดตามนะคะ มันยังมีอาจจะมี Big Bang นะคะที่เกิดขึ้นในช่วงของวันศุกร์นี้อีกนะคะ
อืม
แปลว่ามันยังมีสิ่งที่เป็น Catalyst นะคะ ซึ่งไม่แน่นอนนะคะในช่วงตลาดที่เราต้องเจอในช่วงระหว่าง3วันนี้นะคะ คือถ้าเป็น มุมมองกับภาพของในเชิงของกลยุทธ์นะคะ คือมันอาจจะต้องให้ผ่านวีคนี้ไปก่อนนะคะ คุณนนท์มีคำแนะนำกับนักลงทุนยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาผันผวนมากนะคะ แล้วก็ยิ่งเรารู้นะคะว่ามันจะมีสิ่งที่เป็นข่าวใหญ่ออกมา ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นอะไร
อืม
การเก็งกำไรมันก็อาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะหนาแน่นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ จังหวะขึ้นก็ขึ้นแรง จังหวะลงก็ลงแรงนะคะ คือถ้า success ก็จะดีไปนะคะ แต่คือถ้าพลาดเนี่ยเราก็อาจจะเห็นสิ่งที่เป็นผลเสียหายกับพอร์ตการลงทุน พอร์ตการเทรดด้วยเหมือนกันนะคะ แนะนำยังไงคะ ในช่วงที่เหมือนกับฝุ่นตลบจัดๆนะคะ ในตลาดคริปโตตอนนี้ค่ะ
อืม ครับผมผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับคือผมมีคุยกับน้องทีม Research มาเหมือนกันผมชอบคำหนึ่งที่น้องเขาพูดมานะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรา don't predict just react นะครับคือเราไม่มีทางเดาคุณทรัมป์ออกหรอกว่า วันนี้เขาอาจจะขึ้น tariff ใช่ไหมครับพวกนี้เขาอาจจะเรียกประเทศพวกนี้มาเจรจาแล้วบอกว่าจะไม่ขึ้นแล้วก็ได้นะครับคือตลาดผันผวนมากจาก Trump factor นะครับเพราะฉะนั้นผมแบ่งเป็นถ้าคนรับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับช่วงนี้พอตลาดมันฝุ่นตลบ 50-50 จะขึ้นจะลงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยสินทรัพย์ที่มันจะ outperform ตลาดนะตอนนี้มันคือ Bitcoin เลยนะครับหรือตัว Big Cap นะครับควรจะลด position ตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะครับเข้าสู่Big Cap เหรียญใหญ่ๆเพราะตอนนี้ตลาดต้องยอมรับมันอยู่ในภาพของ risk off ถูกไหมครับหรือใครรับความเสี่ยงได้ต่ำกว่านั้นอีกถือแค่ Bitcoin ยังนอนไม่หลับเนี่ยผมก็คิดว่าเราควรต้องมีสัดส่วนของการถือ cash เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อรอbuy the dip ว่ากันหรือใคร advance เข้ามาหน่อยก็จะมี option long put ไว้พวก protect downside ได้นะครับอันนี้คือในหน้า list ของคนแบบรับความเสี่ยงได้ต่ำผมคิดว่าเราควรจะรอตลาดเห็นเทรนด์ชัดๆก่อนนะครับถึงค่อย react ก็ได้ตอนนี้ก็ทับมือไปก่อนนะครับส่วนใครอยากซิ่งนะครับอยากจะแบ่งเงินก้อนเล็กๆมาเล่นเก็งกำไรตามธีมเนี่ยอย่างที่เราเห็นคือธีมณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มันจะมาเนี่ยหนึ่งเนี่ยก็คือตัวคอนเซ็ปต์ของ Altcoin Bitcoin Strategic Reserve ซึ่งรวม Altcoin ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องไปนั่งดู list ไอ้3 criteria ที่ผมบอกนี่แหละนะผมไม่สามารถพูดชื่อเหรียญได้นะครับตัว license เป็น Fund Manager นะครับก็อาจจะเป็นเหรียญกลุ่มพวกนั้นน่ะที่มันอยู่ในWorld Liberty Finance นะครับอยู่ใน ETF ETP นะครับแล้วก็ Made in US ก็มีโอกาสสูงที่ถ้าเขาประกาศเพิ่มเติมเนี่ยมันก็อยู่ในหน้า list พวกนี้อีกนะครับหรือเพิ่มเติมนะครับที่เราคุยกันวันนี้เราคุยการแก้ไขกฎหมายแค่ฝั่งเดียวนะครับคือตัวของ DA Working Group นำโดยคุณเดวิดแซคใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยการแก้ไขกฎหมายของฝั่งสหรัฐเนี่ยมีอีกก้อนหนึ่งนะครับคือก้อนของกลต.สหรัฐนะครับที่ถ้าเราจำกันได้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนหัวจากคุณแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยมาเป็นคุณเฮสเตอร์เพียสนะครับซึ่งฉายาของคุณเฮสเตอร์เพียสเนี่ยคือ Crypto Mom นะครับคือเป็นเจ้าแม่ของวงการคริปโตเพราะว่า stance หรือจุดยืนของเขาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆค่อนข้างเอื้อต่อกฎหมายต่างๆมีการสนับสนุนเรื่องการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับคริปโตค่อนข้างเยอะนะครับฝั่งของกลตเองเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า 10 Task Force นะครับก็คือการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับมันจะมี10ข้อแต่สรุปคร่าวๆเนี่ยมีพวก lending staking นะครับการแก้ไขกฎหมายพวกเป็นแพลตฟอร์ม exchange ตัวของ broker หรือ custodian ต่างๆโดยภาพรวมเนี่ยเขาจะแก้ไขกฎหมายให้มันมีความ clarify มากขึ้นนะคือชัดเจนมากขึ้นว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้นะครับผมว่าไอ้ list ก้อนนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวจะมีเรียกว่าวันที่ 21 มีนาเนี่ยฝั่งของคุณเฮสเตอร์เพียสเนี่ยจะมีการเรียกว่าขอความเห็นจากสาธารณะนะครับว่ากฎของหลักทรัพย์เนี่ยอยากได้กฎเกณฑ์อะไรกันแบบไหนก็เปิดรับฟังกับผู้ประกอบการกับประชาชนทั่วไปนะครับผมว่าไอ้กลุ่มนี้ก้อนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าฝั่งกลตเองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการบอกว่าเฮ้ยสนใจในการทำ product ประเภท staking product เหมือนกันนะครับในช่วงนั้นเนี่ยไอ้กลุ่ม DeFi ที่ทำเกี่ยวกับการ staking เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นระดับแบบ2 digit เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจในฝั่งนี้นะครับก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยจะเป็นกลุ่มพวกDeFi พวก Real World Asset กลุ่มนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมของ regulatory unwind นะครับที่มีทั้งกลุ่ม DA Working Group นะครับแล้วก็กลุ่มกลตที่กำลังแก้ไขกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวของการเอื้อให้คริปโตทำอะไรได้มากขึ้นครับ นะครับแล้วก็กลุ่มกลตที่กำลังแก้
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ข้อแนะนำนะคะ อันนี้ย้ำนะคะ ให้ไปทำการบ้านกันต่อนะคะ แล้วก็ยังคงต้องระมัดระวังเสมอนะคะคริปโตเคอเรนซีก็มีความผันผวนสูงมากโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ การลงทุนต้องระมัดระวังนะคะ ถ้า มีการผิดพลาดนะคะ การอาจสูญเสียเนี่ย การเสี่ยงเสียเงินทั้งจำนวนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องย้ำเตือนสิ่งที่เป็นข้อแนะนำข้อระมัดระวังจากที่กลตแนะนำเสมอนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณนนท์มากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ไอเดียแล้วก็แชร์กลยุทธ์กับภาพของตลาดเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ประเด็นใหญ่ยังรออยู่ในวันศุกร์นะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นความผันผวนน่าจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เซียนมาก ยังไม่ได้โปรมากนะคะ นั่งทำมือเอาไว้ดีกว่านะคะ ยังไม่เสี่ยงดีกว่า แต่ว่าคือถ้ามีความเชี่ยวชาญนะคะ สามารถที่จะ มองกราฟนะคะ หรือว่าเทรดได้โดยที่ใช้เครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงจะใช้ฟิวเจอร์สก็ตามนะคะ ก็พยายามที่จะมองธีมนะคะ ที่คุณนนท์มองเอาไว้หลายธีมนะคะ ทั้งส่วนที่เป็น list เหรียญที่จะอยู่ใน list ของทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะคะ หรือว่า list เหรียญที่อาจจะมีการปรับกฎเกณฑ์ regulatory unwind นะคะ ซึ่งก็มีหลายโปรเจกต์อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาอัปเดตแบบล่าสุดของล่าสุดเลยนะคะ มีหลายเรื่องที่กระทบกับภาพตลาดระยะสั้น สงครามการค้า ภาวะที่ ตลาดกังวล stagflation เกิดภาวะ risk off เกิดภาวะเทขาย แต่ว่าระยะกลางถึงยาวนะคะ มันมีความหวังอยู่เรื่องของแนวโน้มในการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการมองการปรับกฎเกณฑ์ในวงการของตลาดคริปโตเคอเรนซีนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วสำหรับไลฟ์นี้ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่เราเจอกันในไลฟ์ต่อไปเลยนะคะ เรื่องของสงครามการค้ามีให้ติดตามกันตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็เอฟเฟกกับ asset ต่างๆของโลกด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามไลฟ์ต่อไปของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับไลฟ์นี้นะคะกีตาร์คุณนนท์แล้วก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ